ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่ มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น บุญแล้ว โอ้ย โอ้ยเนาะ ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย บุญแล้ว <laughs> ซั่น มีผู้ใดเคยแอบมักเพื่อนเจ้าของบ่พี่น้อง ตอนสมัยผู้ข้าเป็นวัยรุ่น สมัยเรียนมัธยม เคยมีความรู้สึกแบบนี้อยู่นะฮะ เป็นหมู่กันนี่ล่ะ คบกันก็เป็นหมู่กันนี่ล่ะ ไปไสมาไสก็เป็นหมู่กันนี่ล่ะ ไปเบิ่งหมอลำก็เป็นหมู่กัน ไปเบิ่งหนังกลางแปลงนำกัน ไปเบิ่งหมอลำนำกัน ไปเที่ยวนำกัน แต่ว่าความรู้สึกเฮานี่นะติ คิดอะไรกับเธอมากกว่าคำว่าเพื่อน แม่นบ่พี่น้อง บุญแล้ว <laughs> ผู้ใดเคยมีความรู้สึกแบบนี้บ่ แอบมักหมู่เจ้าของนะ ผมเชื่อว่าหลายผู้หลายคนก็คงจะมีความรู้สึกแบบนี้คือกัน ตอนสมัยเป็นวัยรุ่นผมนี่ บุ้ย ครับพี่น้องครับ แอบมักผู้สาวผู้หนึ่งพี่น้อง ชื่อว่าสาวกุ๊ก พุ้นละ ทางบ้านดงสวรรค์ อำเภอท่าคันโท กาฬสินธุ์พุ้นละ เขาก็คิดกับเฮาแค่หมู่พี่น้องเอ้ย เจ็บปวดอกหักดังเปาะโลดพี่น้อง อู้แล้ว <laughs> เฮ้ย คนเฮาเนาะ ความฮักเนาะ มันก็ห้ามจิตใจกันยากครับพี่น้องครับ บางผู้บางคนนะฮะ ก็แอบไปฮักหมู่เจ้าของก็มี ผู้ข้านี่ล่ะ มอบของขวัญให้เขา มอบนั่นมอบนี่ให้เขา แต่ว่าบ่กล้าบอกเขาแบบตรงๆ นั่นนะ ย้านความเป็นเพื่อนน่ะ มันเสื่อมคลาย <laughs> แต่แอบมักเพื่อน มีบางผู้บางคนแอบมักเพื่อนบ่พี่น้องนะ ความรักมันห้ามกันบ่ได้ดอกครับพี่น้องครับ โดยเฉพาะความฮักในวัยเรียนเนาะพี่น้องเนาะ บางผู้บางคนแอบมักหมู่เจ้าของคือผู้ข้านี่ล่ะ สุดท้ายก็อกหักดังเปาะ เขาไปกับผู้อื่นซ้ำ ก็เลยได้แค่เป็นแค่เพื่อนกัน ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่ มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น วุ้น <laughs> ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่งมันแอบมันคิดไปไกลกว่าเกินเพื่อนกัน <laughs> ร้องก็ร้องบ่เป็น ร้องหลายเดาไปจั่งซั้นละ มักเพลงนี้ครับ เมื่อกี้นี่ไปเบิ่งหนังเพื่อนสนิทมาอยู่ในเน็ตครับพี่น้องครับ ก็เลยนึกถึง โอ้ย สมัยตะกี้เนาะ นะฮะ เคยแอบมักหมู่เจ้าของจั่งซั้นล่ะ ความฮักมันก็ผ่านไปแล้วล่ะ ตอนนี้เขาก็ได้ลูกได้ผัวแล้วล่ะ เจ้าของก็ได้ลูกได้เมียแล้วล่ะ สุดท้ายก็เป็นเพื่อนกันคือเก่า วุ้นแล้ว มีใครแอบรักเพื่อนตัวเองบ้าง ยกมือขึ้น ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดทุกปุ่มนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ให้หน่อยนะครับ บาย